นี่ครับ นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่เป็นระหว่างทางขึ้นไปผาชนะไดครับ บรรยากาศก็สวยไม่แพ้กันครับ รถมอเตอร์ไซค์ผมก็จอดไว้ข้างบนครับ ตอนนี้กำลังจะออกเดินทางนะครับ ผาชนะไดช่วงนี้เขาเขาปิดครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด แต่ถ้าใครอยากเห็นว่ามันเป็นยังไงก็ย้อนย้อนดูคลิปคลิปเก่าผมได้ครับ ผมถ่ายไว้อยู่ แต่ตรงนี้มันเป็นระหว่างทางขึ้น ทางขึ้นไปนี่ก็จะเป็นถนนลาดยางครับ แล้วก็จะมีวัดภูอานนท์ ก่อนทางเข้าผาชนะได ออกไปทางนู้นก็จะมี น้ำตกทุ่งนาเมืองครับ น้ำตกห้วยพอกก็อยู่ข้างในผาชนะไดย้อนดูได้ครับ น้ำตกสร้อยสวรรค์ คลิปเก่าผมก็ ถ่ายไว้อยู่ ย้อนย้อนย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของผมได้ครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศระหว่างทางครับที่ผมมาตั้งแคมป์ อยู่ทางขึ้นไปผาชนะไดครับ จังหวัดอุบลครับอำเภอโขงเจียมนะครับ นี่ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ เมื่อกี้ เพิ่งตื่นครับแล้วก็แต่งตัวเก็บข้าวของ กำลังจะออกเดินทางต่อครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้ครับ บรรยากาศ แดดเริ่มออกแล้ว ดำไม่กลัวกลัวไม่ได้เที่ยวครับผม ดำไม่เป็นไร ชีวิตมันต้องใช้ทุกให้มันคุ้มเลย นี่ครับบรรยากาศ ด้านหลังผมก็จะเป็น มอเตอร์ไซค์ครับที่จอดไว้ข้างบนเตรียมตัวจะออกเดินทางครับ โอเคครับผม เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ค่อยเจอกันใหม่ คลิปต่อไป สวัสดีครับ บรรยากาศดีครับ